สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพาทุกท่านนะครับ มาเขียนวงจร control นะครับ เป็นวงจร Star-Delta นะครับ เป็นการสตาร์ทมอเตอร์แบบ ลดกระแสนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มอเตอร์ตัวใหญ่เขาจะต่อแบบ เดลต้าถูกไหมครับ แต่เวลาการสตาร์ทถ้าสตาร์ทแบบเดลต้าเนี่ย มันก็จะกินกระแสสูงทำให้นะครับ ไฟกระชากมากเกินไปนะครับผมก่อนที่ทุกท่านจะไปดูและรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า simurelay นะครับ ตัวเขียวๆนะครับ คลิกเข้าไปเลย ตัวนี้ช่างบุ๋มเขียนไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันใหม่ กดบวกนะครับ เริ่มจากการนำไฟเข้าไป ทำการหมุน วันนี้เราจะใช้ contactor ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เค เอ็ม หนึ่ง เค เอ็ม สอง เค เอ็ม สาม นะครับ แล้วก็จะมีตัว timer หนึ่งตัวนะครับ ในการใช้งานวันนี้ เราก็นำฟิวส์นะครับมาต่อ ครับ คลิกเข้าไปเลยเหมือนช่างบุ๋มเคยสอนเมื่อคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็ overload นะครับ เป็นการ ตัดครับ ขณะที่มอเตอร์ทำงานกระแสเกินนะครับ ฟิวส์ก็จะทำงานขณะที่ มีการลัดของวงจรของไฟฟ้านะครับ สวิตช์ เอ็น ซี สวิตช์สตาร์ท เอ็น ซี คลิกเข้าไปเลยครับ ใครมือใหญ่ก็ต้องขยายให้ใหญ่หน่อยนะ ถ้ามือเล็กก็ไม่เท่าไหร่ ถือว่าใช้งานสะดวกนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ ทำแบบง่ายๆไปเลย ทำเรื่องยากเป็นเเรื่อง ยากเป็นเรื่องง่ายครับ เราจะใช้ทั้งหมดสามตัวให้ผมจะออกมาหมดก่อนครับ เพราะว่า ตอนเขียนมันจะได้ขึ้นตัว อ่าตอนช่างบุ๋มใช้ contact ช่วยนะครับ มันจะ ได้ตั้งค่าได้ง่ายนะครับ มันจะต้องมี อ่าช่วยตัวนี้จะเป็น เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนตัวมันนะครับคลิกตัว value นะครับ เปลี่ยนแท็กนะครับเป็นชื่อก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ช่างบุ๋มจะเป็น เค เอ็ม สาม ก็คลิก number นะครับ ไว้ตัด โอ้ตัวนี้ผิด ต้องเป็น เอ็น ซี ครับ อ่า เค เอ็ม สาม ตัวเนี้ยจะไว้ตัด ใน เค เอ็ม หนึ่ง นะครับ ถ้า เค เอ็ม สาม ทำ เค เอ็ม หนึ่ง ต้องไม่ทำนะครับ เดี๋ยวก็จะมี เค เอ็ม หนึ่ง ไปตัด เค เอ็ม สาม อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะสองตัวนี้จะไม่ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ต้องมี timer ตัวหนึ่ง ถ้าผมดึงออกมาก่อนนะครับ มันจะได้ อ่า อันนี้ไม่ใช่มันเป็น เอ็น ซี นะครับ timer ก็จะตัดตัว เค เอ็ม หนึ่ง นะครับ ให้ เค เอ็ม หนึ่ง ทำงานแป๊บเดียว เปลี่ยนเป็น timer นะครับ กด value นะครับ คลิกให้สีฟ้ากด value เปลี่ยน tag นะครับ อ่ะหนึ่งนี่ถูกแล้ว เปลี่ยน อ่ากด tag เปลี่ยนเป็น เค ที นะครับ เค ที หนึ่ง อันนี้ เค เอ็ม สาม เอ็ม สอง เค ที นะครับ นี่จะจะพ่วงกันอย่างนี้นะครับผม เค เอ็ม หนึ่ง เค เอ็ม สาม โอเค เพิ่ม contact นะครับ ของตัว ตัวนี้ต้องเป็น เค เอ็ม สอง จัดให้สวยนะครับ แล้วก็เพิ่มของ เค เอ็ม หนึ่ง เปลี่ยนชื่อนะครับ เค เอ็ม นี่เป็นหนึ่งอยู่แล้ว ตัวนี้มาหาตัวนี้นะครับ แล้วคลิก สิบสี่ ของ เค เอ็ม หนึ่ง มาเข้า เอ สอง คลิก สิบสี่ เค เอ็ม สอง มาเข้า มาคลิกตรง เอ สอง นี่นะครับ คลิกตรงสายไฟไม่ได้นะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะต่อมาให้ ส่วน เค เอ็ม สาม ที่ช่างบุ๋มบอกตอนแรกครับว่า มันต้องมี เค เอ็ม หนึ่ง มาตัดเพราะว่าถ้า เค เอ็ม สาม ทำงาน เค เอ็ม หนึ่ง ก็จะ ต้องไม่ทำงานถูกไหมครับ เราคลิกตัว หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มาหาตัว เอ สอง เนี่ยนะเดี๋ยวมันจะต่อวงจรให้เราเองนะครับ จัดให้สวยงาม เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับเนี่ย ต้องเป็น เค เอ็ม หนึ่ง ถูกไหมครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็หาตัว neutral มาใส่ ก่อนที่จะเชื่อม neutral ครับ เราเอา เอ สอง ทุกตัวเนี่ยเชื่อมหากันก่อน ทุกตัวเลยนะครับ นี่เราค่อยมาคลิก เอ สอง กับ neutral นะครับ ตัว timer นะครับ ช่างบุ๋มจะตั้งเวลาสัก สามวินาทีนะครับผมในการทำงานคลิก timer นะครับ คลิก value นะครับ คลิก delay คลิกสามนะเอาสักสามวินาทีนะครับ ในการ สตาร์ทมอเตอร์แบบ star นะครับ แล้วค่อยไปเดลต้านะครับ การทำงานนะครับจะสตาร์ท เค เอ็ม หนึ่ง กับ เค เอ็ม สอง เป็นแบบ star เค เอ็ม สอง กับ เค เอ็ม สาม เป็นแบบเดลต้านะครับผม เอามาเริ่มจำลองกันเลยนะครับ นี่ครับ ต่อไฟต่อฟิวส์เรียบร้อยกดสตาร์ท นะครับ นี่ครับผมทำงานเรียบร้อยนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทำการกด stop เอส หนึ่ง ถูกไหมครับ ช่างบุ๋มจะกด เอส สอง นะครับ เดี๋ยวช่างบุ๋มขยายให้เราไม่ต้องไปดูฟิวกันนี้ก็ได้ครับ เพราะยังไงเราก็เข้าใจแล้ว กด เอส สอง เราดู timer นะครับ เวลามันจะขยับ สอง วิปุ๊บตัดนะครับ ก็ เค เอ็ม สาม ทำงานทันทีครับผม นี่ครับก็เป็นนะครับการเขียนวงจรแบบ Star-Delta นะครับสตาร์ทมอเตอร์แบบ Star-Delta เพื่อลดกระแสในขณะสตาร์ท นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับฝากทุกท่านนะครับ ช่วยติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel และเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ การเขียน ตัว simurelay นะครับ จะเป็นตัว power ของตัว Star-Delta ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวเอาไปคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวไปเดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อนะครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ